สวัสดีค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็หนาว มารับลมหนาว บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาเด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เจ้เปิ้ลสายฮากะ ตอนแรกๆ ก็ถ้าเรามีผู้ใดฮู้จักเจ้เปิ้ลสายฮาแล้วค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮาก็ได้ไปอยู่พู้นค่ะ อันอยู่ทางบ้านพู้นล่ะค่ะ ทางอันเขาฮ้อง ก็บ่อยากเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะเนาะ ค่ะ ไปอยู่ทางที่ว่าเป็นข่าวกันค่ะ พู้นละก็ไปอยู่ ไปเก็บเห็ดเก็บอิหยังแหน่ คนก็เริ่มมักความสนุกเฮฮานะคะเนาะ ก็ไปเก็บก็ม่วนม่วน เห็ดก็หลายหลาย <laughs> ขายของขายอิหยังก็ม่วนพี่น้อง เป็นอิหยังที่ม่วนไป มันก็เพลินไปเนาะค่ะเนาะ คนก็หลายค่ะ ก็พอคนหลายแล้วก็เฮาก็บ่รู้อีโหน่อีเหน่ดอก คนซื่อเนาะค่ะเนาะ ไปกับพี่ชาติ ไปกับพี่ชาติกับคนซื่อ พากันไปขายของค่ะ ไปขายของก็อยู่ตั้งแต่แรกๆ เด้อค่ะเด้อ ตั้งแต่ก็มีรูปภาพพร้อมเลยพี่น้องค่ะ รูปภาพเก่าๆ ตลาดที่ว่าบ่ทันละเป็นฮอดซุมื้อนี้ก็มี แต่ว่าเฮ็ดเอาออกมาบ่เป็น มันอยู่อีกเครื่องหนึ่ง <laughs> อยากให้เบิ่งภาพเก่าๆ แต่กี้ อิหยังที่แบบเก่าๆ เนาะค่ะเนาะ แบบเดิมๆ บ่ทันได้มีการพัฒนาค่ะ หนูก็ไปขายของอยู่ ก็ตอนนั้นละมาถึงตอนนี้นะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่า อ๋อ มันก็เป็นอีหยังที่คนเฮาต้องเรียนรู้หลายๆ อย่าง หนูก็ได้เรียนรู้คือกันพี่น้องค่ะ เพราะว่าก็คนซื่อ ไปอยู่ไปขายของไปหยังก็บ่รู้เรื่องดอกเนาะ ก็มีอันยูทูบบอกทูบเบอร์เพิ่นก็มาถ่ายค่ะ มาถ่าย มาถ่ายก็เป็นที่ฮู้จักของอัน FC ค่ะ FC ของอัน ของฮ้องอีหยัง ของบักแตงกับบักอึซะเนาะ ยกตัวอย่างค่ะ บักแตงกับบักอึ ผู้หนึ่งเป็นบักแตงซะ ผู้หนึ่งเป็นบักอึซะค่ะ ตอนนั้นก็บ่รู้เรื่องอิหยังดอกค่ะ ก็มีแต่ว่า เอ้ยเนาะ ไปเบิ่งก่อนนะค่ะ คือเป็นแต่อันอยากรู้ว่าผู้ใดนะคะเนาะ อยากรู้ว่าผู้ใด ค่ะ เด็กน้อยก็เลยไป ไปแล้วก็เลยมีหมากไม้ติดรถไปนำ ก็เลยได้ไปจอดบัดคราวเดียวเบิด บัดทีนี้ ไปมาก็เพิ่นก็ยาม แต่ว่านี่เพิ่นก็ไปขาย เพิ่นก็ไปขาย พอเพิ่นไปขาย เพิ่นก็เด็กบ้านนอกจั่งซี้ล่ะ พากันไปนอนกางเต็นท์อยู่ข้างทางพี่น้อง นอนอยู่ข้างทางกางเต็นท์อยู่ค่ะ กินทุกข์กินยาก กินทุกข์กินเดียว <laughs> อยู่นำหมู่นั่นล่ะ ลงอาบน้ำคลองก็มีบางเทื่อ น้ำบ่มา น้ำบ่ติด ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ค่ะ พี่ชาติก็จ่มอีกแล้ว บ่ได้หนู เลิก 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 เพิ่นว่า <laughs> ค่ะ บางมื้อได้ บางมื้อบ่ได้ ค่ะ ก็ไปอยู่นั่นก็ขายของเนาะค่ะเนาะ ขายของก็เฮ็ดอีหยังที่ว่า พอมาถึงตอนนี้หนูก็ได้รู้เนาะค่ะเนาะ มาถึงตอนนี้ก็ได้ฮู้ว่าอีหยังคืออีหยังเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นหนูไปหนูก็บ่รู้อีโหน่อีเหน่ ผู้ใดให้เฮ็ดจั่งใดหนูก็เฮ็ดไปเลยพี่น้องค่ะ ไปเก็บเห็ดด้วยความฮัก ฮักหมู่ฮักพวกค่ะ ย้านแต่เขาบ่ได้ดี ย้านแต่เขาบ่มีคนเข้ามาเบิ่งเขาหลายๆ ย้านบ่มีคนติดตาม ย้านบ่มีอีหยัง ไปมาก็ไปดูแต่ดูหลายก็เป็นที่ฮู้จักเนาะของเอฟซี เพิ่นก็ได้บอกว่า เพิ่นก็ได้บอก เพิ่นก็ได้อยากให้เฮ็ดเปิดช่องยูทูบค่ะ เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้ซื้อโทรศัพท์ก็เลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้เฮ็ดยูทูบ ได้เปิดยูทูบ แต่ว่าก็คือว่าแหล้วเนาะพี่น้องนะ เฮ็ดยูทูบแต่ว่าเฮาคบคนผิด คนที่เขาเฮ็ด ให้เขาเฮ็ดให้นั่นเขาตั๋วพี่น้องค่ะ เขาก็ตั๋ว พอเขาตั๋วแล้วก็ฮอดซุมื้อนี่ล่ะ สร้างรายได้บ่ได้ ติดโควิดเข้ามาก็บ่มีเงิน ก็บ่ได้โฆษณา มาลี้อยู่นำป่า ก็บ่ท้อ ก็เฮ็ดไปเลยพี่น้อง ก็ถ่ายคือเก่า เพราะว่าสักมื้อหนึ่งก็ต้องมีทางออก มีคนที่มาแก้ให้ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็ไปติดปัญหา เขาก็ลักเอาแอดเซนส์เขานั่น เขามาผูกใส่ช่องของหนูเด้อค่ะเด้อ มันก็เลยกลายเป็นว่าฮอดเดี๋ยวนี้ก็ต้องแก้ปัญหาค่ะ ต้องไปเรื่อยๆ จนว่าสิมีคนซอยเนาะค่ะเนาะ หนูก็เฮ็ดไปจั่งซี้ เว้าธรรมอันบัดไปมาก็ฮักเขาหลายค่ะ ฮักเขาหลายก็เป็นเหตุ นี่ล่ะเป็นเหตุจั่งซี้พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่า พอมานั่งกลับมาอยู่บ้านเจ้าของ บ่ไปไส บ่ยุ่งกับผู้ใด มาอยู่บ่มอแม่หลาบค่ะ จะแม่นถืกเฮ็ดหลาบคัก ไปอยู่พุ้นก็ถืกด่าสารพัดเลยพี่น้อง จักแม่นอีหยังค่ะ ถืกด่าโดยเจ้าของบ่รู้สาเหตุนี่ล่ะ หนูก็ถืกด่า ถืกด่าเรื่องเถียงนาพี่น้องค่ะ ถืกด่าเรื่องเถียงนา เจ้เปิ้ลสายฮาก็ คันถามหาชื่อนี่อยู่แถวนั้นเขาก็สิฮู้จักเบิดล่ะ เพราะว่าเป็นคนสนุกสนาน ไปไสนี่แม่ค้าฮู้เบิด แม่ค้าฮัก แม่ค้าแพงค่ะ แพงกัน ฮักกันค่ะ อยู่ก็กลายเหมือนกับเป็นคนบ้านเขาไปเลยเนาะค่ะเนาะ บาดทีนี้ก็มีมื้อหนึ่งที่ว่าก่อนสิถืกด่านั่นก็ไปทอดกฐิน ไปทอดกฐินกับบักแตง <laughs> บักแตงกับบักอึ คุณบักแตงกับคุณบักอึนี่ล่ะ ก็คนซื่อเนาะ แรกๆ ก็ว่าเขา ก็เบิ่งก็ว่าเขาดี เบิ่งเขาบ่ออกดอกค่ะ เบิ่งเขาบ่ออกก็ว่าเขาดีเด้ แต่ว่าอันนั้นผู้เป็นบักอึนั่น บักอึนั่นคือผู้เป็นเมีย ผู้เป็นบักอึนี่ก็บ่ได้ว่าเขา บ่ได้ทันละว่าเขาอันนั้นเด้ บ่ละว่าเขาดีดอกค่ะ แต่ว่าก็ซอมเบิ่งอยู่เป็นแปลกๆ เห็นบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา อยู่แต่ในเฮือน คันออกมาก็หน้าบูดมายูมายูค่ะ ออกมาก็มานั่งหน้าบูด บ่ค่อยเว้านำผู้ใดดอก บ่ค่อยมีมารยาทค่ะ คันเฮาไปจั่งซี้ก็บ่ทักบ่ทายบ่ฮ้อง กินข้าวจั่งซี้ก็บ่เอิ้นเนาะ อันนี้ก็มาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วก็บ่คิดว่า คือสิบ่หวน คันแม่นผ่านไปก็สิผ่านไปพ้อแต่พี่น้อง อันซุมอันขายผักขายหญ้านำกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพี่เป็นน้องกัน แต่ว่าคันคนเป็นนั่นคนนั่น เป็นบักอึบักแตงก็คือสิบ่ไปหาดอก วุ่นวายค่ะพี่น้อง หนูก็บ่ได้ว่าอิหยังดอก เพราะว่าเริ่มหูตาสว่างแล้ว ก็เลยมานั่งคิดเบิ่ง เอ้ย สาเหตุอันนี้ตั๊ว เจ้เปิ้ลสายฮาถืกด่าอยู่เถียงนา หนูก็มานั่งคิด เอ๊ะ เป็นอิหยังยูทูบเบอร์หลายๆ คนคือจั่งแห่มาแล้วก็ไปถ่าย มื้อนั้นไปทอดกฐิน อันนี้สิเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วเนาะ ตอนนี้มันก็เป็นอิหยังที่ว่าเฮาก็เริ่มหูตาสว่างกัน หนูก็เลยจะมาบอกให้ฟัง ว่าสาเหตุที่หนูถืกด่านั่น บักแตงต้องมีส่วนค่ะพี่น้อง เพราะว่าไปทอดกฐินก็เห็นกันค่ะ เพราะว่าอยู่แบบหลายเดือนน่ะ เป็น 4-5 เดือนอยู่มานี่สิเห็นกันจนแบบว่า จนลึงจนแก่นพู้นล่ะค่ะ กับบักแตงนี่ กับบักอึบ่ค่อยลึงค่ะ บักอึหยิ่ง บักอึนั่นหยิ่ง เป็นคนหยิ่ง แล้วก็เป็นคนลักษณะว่าบ่ฮู้จักความ เว้าซะง่ายๆ ซะพี่น้อง คันย่างจั่งซี้ก็ต้องให้เฮาถามก่อนค่ะ ทั้งที่ก็ฮู้จักอยู่เด้ ว่าเฮาเป็นข่าวกันกับบักแตง เป็นข่าวหม่องใด เขาว่าอยากเป็นเมียน้อยซั่นบ่ <laughs> เขาลือกันว่าอยากเป็นเมียน้อย บ่ได้อยากเป็นเมียน้อยไผเด้อค่ะ ก็บ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าอยากไปเป็นเมียน้อยผู้ใด อยู่เมาะๆ แมะๆ ไปจั่งซี้ก็ดีแล้วค่ะ บ่ได้หวังร่ำหวังรวยนำผู้ใดดอก หวังร่ำหวังรวยนี่ โอ้ย บ่ไปจั่งซั้นดอกค่ะ พู้น <laughs> พู้นละ ไปหาอันหม่องเขาว่าหม่องอันใดอันหาเงินได้พู้นละไป บัดทีนี้คันหวังให้อยู่แบบธรรมชาติ บ่ได้หวังร่ำหวังรวย ถ้าเอาความเก่าความเดิมให้ฟังมันก็ไปทอดกฐินมา ทอดกฐินมาด้วยความว่าฮักเนาะ ไปอยู่ไสก็ฮักผู้นั้นฮักผู้นี้ ไปมาเจ้เปิ้ลสายฮาก็เลย คลุกคลีกันกับบักแตง บักแตงกับบักอึ เพิ่นก็รู้ว่าพวกหนูเนี่ยนอนอยู่หม่องนี้ นอนอยู่ข้างทางค่ะ อยู่ข้างแม่ตะเคียนค่ะ เพิ่นก็รู้ ก็คืนนั้นไปทอดกฐินมาเมื่อยค่ะ ตกค่ำมา เลยหิวข้าว บาดทีนี้กลายเป็นว่าสองคนนั้นเพิ่นแพ้ฝุ่น เพิ่นแพ้ฝุ่น คือว่าเพิ่นก็คือว่าล่ะเนาะ เฮาก็บ่รู้ ด้วยความว่าฮักเขา หอบถ้วยหอบชามเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ห่อมาแล้วก็หอบถ้วยหอบชาม เฮ็ดกับข้าวอยู่หม่องเจ้าของ เฮ็ดได้แล้วก็โทรหาเขาค่ะ โทรหาเขาเนาะ ก็พากันไปเถียงนาค่ะ ไปกินอยู่เถียงนา บัดเลยจุดเทียน มันมืด มันมีแต่ฮูเถียงนาก็ได้ ย้านตก บ่ทันละโดนค่ะ บักแตงกับอันสมุนบักแตงแตกวืนๆๆ มาถือ ย่างข้ามมาเห็นแต่ไฟลังรวยๆ รวยๆ แต่ว่าข้ามมาหม่องนอนของหนูก่อนเด้ เพราะว่าหนูน่ะสิกางเต็นท์นอนอยู่ข้างทาง แต่ว่าหากบ่มีหนู หนูบ่ทันละกางเต็นท์ เพราะว่าบ่ทันละนอนอยู่ เพิ่นก็ข้ามมา เพิ่นก็มาเห็น เพิ่นข้ามมาเห็น ก็เลยกลายเป็นว่าฮือฮาเลยค่ะ ออกไปทั่วโลกเลย ถืกด่าเถียงนาน้อย โอ้ย พี่น้องคะ ด่าเจ้เปิ้ลสายฮาถล่มทลายเลยค่ะ บาดทีนี้ หนูก็เลยมาเอะใจ มาคิด หนูเลยมาคิดได้ว่า เอ๊ะ พี่ชาติก็ซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ อยู่หม่องแม่ตะเคียนนั่น ตั้งแต่ดินบ่มี เกลี่ยดิน เฮ็ดโครงหลังคา ซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คือเฮ็ดสะพอกสะพาน ตักนอกตักน้ำ เฮ็ดทางขึ้น เพิ่นเป็นผู้ลงไปตัดสะพานพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ฮู้จักบุญคุณสะพานหม่องนั้น สะพานหม่องนั้นนั่น เพิ่นได้ย่างไปไปตักน้ำพี่น้องคะ ตักขึ้นมา หนูก็มีภาพอยู่ คันว่าสิเว้านั่นก็ได้นั่น มีภาพอยู่ ได้อัดฮอดวิดีโอไว้ ก็ขึ้นมาตักน้ำหม่องสะพานหม่องบุญคุณนั่นที่เพิ่นไปฟันถิ่มน่ะพี่น้องเอ้ย ย้อนจักเพิ่นคิดจั่งใดของเพิ่นล่ะ ไปฟันถิ่มก็บ่เห็นบุญเห็นคุณมันเนาะ พี่ชาติก็ไปสร้างไว้กับอันอีกผู้หนึ่ง ไปสร้าง <coughs> นั่นล่ะ เพิ่นก็หิ้วน้ำขึ้นมา มันก็มาเฮ็ด เฮ็ดตักน้ำขึ้นมา เทปูนเทอิหยัง ก็บ่มุมสะพานอันนั้น แต่ว่าตัดถิ่มแล้วบัดทีนี้ ก็เลยตัดถิ่ม เจ้เปิ้ลสายฮาถืกด่า หนูก็มานั่งคิดเบิ่ง ก็มีเอะใจอยู่ว่า เอ๊ะ เป็นอิหยังอยู่กินจนทุกข์ดิบทุกข์สุขกันมา ซอยแม่พี่น้อง บ่ได้ว่าไปขายของซื่อๆ เด้อ ซอยกวาดถนน เจ้เปิ้ลสายฮานี่ ยามมื้อเช้ามานี่ หนูสิเป็นคนกวาด หนูก็สิกวาด แต่บ่มีผู้ใดเห็นดอก กวาดก้อนหินนำข้างอันที่ว่ามันขี่รถขี่มามันฟงออก ก็ไปกวาดเข้า กวาดเข้า กวาดเข้า ตักน้ำนี่พี่น้องคะ ตักน้ำนี่ไปหดน้ำต้นไม้ หดน้ำต้นไม้ เพราะเจ้าของนอนอยู่แต่เช้าฮอดค่ำ ไปหดต้นโมกต้นหยังอยู่หม่องแม่ตะเคียนนั่น บัดทีนี้ อันบักอือ บักอือเพิ่นนั่น อันเพิ่นเฮ็ดอันอิหยัง อันเปิดอันอิหยังของเพิ่นล่ะ ช่องเพิ่นหยังล่ะ เพิ่นก็เลยว่าเฮาสร้างภาพ เว้าออกมาให้ได้เห็นเลยเด้อพี่น้องเด้อ นิสัยบ่ดีเด้อบักอึนี่ หนูสิบอกให้ บักอึนี่ ผู้เป็นเมียนี่ บักแตงนี่เบิ่งบ่ออก บักแตงนี่ลึก เบิ่งบ่ออกเลย เพราะว่าเบิ่งใดก็ว่าดีตลอด แต่ว่ามาเบิ่งออกหม่องที่ว่า ตะกิดใจหม่องที่ว่า ย่างไปนี่ ก็รู้อยู่แล้วว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น มันจะเกิดอิหยังขึ้นล่ะ เป็นหยังจั่งพาสมุนทั้งหลายนี่นะย่างข้ามไป ทั้งที่ก็เห็นว่าพวกนั้นเขาบอกว่า เอ๊ะ มันมีใครไปอยู่ตรงนั้นเหรอ ทำไมพากันไปอยู่กันเงียบๆ เพิ่นก็ต้องรู้ว่า เขาเป็นส่วนตัว มันค่ำทุ่มกว่าพี่น้องเอ้ย เวลาทุ่มกว่า ลาวก็ต้องคิดได้ ลาวย่างมา ลาวก็มาเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆ หม่องอันแม่ตะเคียน เพิ่นก็มาเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆ หม่องแม่ตะเคียน แล้วบัดพวกนั้นก็เลยซอเพิ่น เพิ่นก็เลยต้องคิดอยู่แล้วว่าคนเฮานี่ก็ซอยเนาะ พวกหนูนี่อยู่กันอยู่ข้างทางนี่ ซอย เพิ่นเป็นคนเห็นเด้ เพิ่นสิเป็นคนตื่นแต่เช้าเด้อบักแตงนี่ ตื่นแต่เช้ามาเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นก๊อกๆแก๊กๆ เฮ็ดหยังเพิ่นก็สิเห็นอยู่แล้วว่า เจ้เปิ้ลสายฮานี่กับพี่ชาตินี่สิเฮ็ดอิหยัง หนูก็กวาดถนนกวาดไปจนสุดพู้นละ กวาดแต่เช้ามันก็บ่มีผู้ใดเห็นละพี่น้องเอ้ยค่ะ กวาดถนนแล้วก็ตักน้ำขึ้นมา ตักน้ำใส่กระคุนี่ หิ้วขึ้นมา มาหดต้นไม้ค่ะ เฮ็ดอยู่จั่งซี้ซุมื้อประจำ แล้วก็ขัดล้างอิหยังต้นตะเคียนเฮ็ดนำเพิ่นค่ะ นั่นล่ะ เพิ่นก็สิเห็น แต่ว่าบัดนี้เพิ่นสิลงไป เพิ่นสิลงไปเถียงนานั่น เพิ่นรู้อยู่แล้วว่าเป็นหนูกับพี่ชาติอยู่นั่น เพิ่นต้องรู้ เพราะว่าเพิ่นมาจุดจุดนี้แล้ว เพิ่นเห็นรถหนู แล้วเพิ่นบ่เห็นพวกหนูกางเต็นท์นอน แล้วเพิ่นบ่เห็นพวกหนู เพิ่นต้องรู้ว่าเป็นผู้ใดอยู่หม่องนั้น ก็สงสัยว่าเป็นหยังเพิ่นถึงตัดสินใจพาพวกอันบ้าๆบอๆพวกนี้น่ะไปกันพี่น้องคะ ไปกันก็ไปถ่าย อยากได้อันคนติดตามหลายๆ อยากได้อิหยังก็ฮ้องคนเขามาเบิ่งหลายๆ ก็บ่เห็นค่าของคน บ่สงสารเขา เขาอยู่เขาบ่รู้อีเมาะอีแมะอิหยังของเขาไปก็เฮ็ดให้เขาถืกด่า ก็แทนที่สิคิดได้เนาะ หวังแต่เงิน หวังแต่อันเขาฮ้องอิหยัง คนเขาบ่เบิ่งได้หลาย เขาฮ้องหวังยอดไลค์บ่พี่น้อง หนูก็บ่รู้ หวังยอดเนี่ย หนูหวัง คันหนูหวังหนูก็ไปได้เด้ แต่หนูบ่ไป เพราะหนูก็มีศักดิ์ศรี พอหนูก็มาคิดเนาะ เป็นอีหยัง ไปย่างนำก้นงอกๆแงกๆจั่งซั้น หนูก็เริ่มมาคิดได้ ถืกด่า บัดนี้ก็เลยมาคิดได้ว่า โอ้ ก็ข้องใจเด้บัดทีนี้ ตื่นยามมื้อเช้ามาเลยเกิดคำถาม พอคนโจมตีด่าตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำ แล้วก็พวกอันนั้น พวกเขาฮ้องอีหยัง สัมภเวสีทั้งหลายนั่นก็พากันลงไปในช่องของแต่ละช่องของเขานั่นล่ะ เฮ็ดให้หนูถูกด่า หนูว่าสิไปฟ้องเด้อนั่น หนูบอกว่าคันบ่ลบคือหนูถูกด่า หนูก็ไป ไปกับนี่พี่ชาติสามีเจ้าของนี่ แล้วเป็นหยังหนูต้องถูกด่า นั่นละ เรื่องของเรื่องนั่นน่ะ คนด่าประจอกประจานหนูน่ะ เฮ็ดให้คนเขามาด่าหนูนั่น หนูไปบ่รู้ซื่อๆ หนูก็มีแต่ว่า หนูน่ะสิเอาเรื่อง คันบ่ยอมลบคลิปหนูน่ะ หนูสิไปแจ้งตำรวจ หนูก็เว้าจั่งซี้ล่ะ แต่หนูก็บ่รู้ว่าเอาเรื่องได้อีหลี หนูก็เสยความซื่อเนาะ หนูก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ บัดทีนี้เขาก็ลบอีหลี ก็เลยให้บักแตงไปแก้ข่าวให้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ แต่เช้าเลยมื้อเกิดเรื่องขึ้นน่ะ ยามกลางคืนมาน่ะ ถูกด่าแต่กลางคืนแล้ว พวกสัมภเวสีทั้งหลายนั่นไปถ่าย ถ่ายแล้วถูกด่าแต่กลางคืนแล้ว ด่าหนูอี อันอีหยังแหน่ อีแรด อีอิหยัง มึงอะ มาอยู่นี่วุ่นวาย ไปทำให้บักแตงเขาไม่ อิหยัง ปวดหัวซั่นซี้ อุ้ย เธอมันบ่มาเบิ่ง พวกที่ว่าบ่เห็นนั่น เห็นอยู่บ่ว่าเขาเฮ็ดอีหยัง บ่ได้นอนซื่อๆ เด้อค่ะ กวาดนั่นกวาดนี่ เฮ็ดแนวดีๆ งามๆ เท่านั้นเลยค่ะ ตัดหม่องใดฮกก็ลงไปตัด ตัด ตัด ยามเพิ่นบ่อยู่ เฮ็ดฮอดสะพอกสะพานพู้น เฮ็ดให้คนย่างไปหม่องวิวงามๆ ก็ไปตัดถิ่ม บ่รู้เรื่องก็มาฮ้ายแต่หนู หนูก็แฮ่งสิฮ้ายคืนก็บ่กล้าฮ้าย หนูก็มีแต่ว่า คันบ่ลบ ก็มีแต่บอกสัมภเวสีทั้งหลายนั่นล่ะ มื้อนั้นก็ได้ออกช่องไป เพิ่นก็แก้ แต่ว่าตอนเช้านั่นได้ถามว่า ก็สะกิดเนาะ เพิ่นมักย่างมาผู้เดียว ก็ลึงกันละพี่น้องคะ กับบักแตงนั่น ลึงกันแล้ว ก็เลยถามเพิ่นว่า เอ้า ขอถามแหน่ค่ะ คุณบักแตง เป็นอีหยัง ก็รู้อยู่แล้วว่าพวกหนูนอนอยู่นี่ คันบ่เห็นพวกหนูแสดงว่าพวกหนูข้ามสะพานไปนั่นแค่ศอกเดียวนั่น มันต้องเป็นพวกหนูอยู่แล้ว แล้วเป็นหยังต้องไป ยังต้องข้ามไปพาสัมภเวสี ข้ามไปแล้วก็ไปให้เขาถ่ายแล้วให้ด่าพวกหนู เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าพวกสัมภเวสีนี่ไปตั๋วเพิ่นว่าไฟไหม้ เพิ่นว่า เพิ่นบอกจั่งซี้กับพวกหนูเด้นี่ ได้ยินค่ะ หนูกับพี่ชาติได้ยินเต็มสองหูเลยยามเช้าๆ บ่มีผู้ใดเลย เพิ่นบอกจั่งซี้ หนูก็เลยคิดอยู่ คนเราก็รู้จักกัน คำนี้หนูก็ได้เว้านำเพิ่นพร้อมเด้อบักแตง เอ๊ะ คนเรารู้จักกันน่ะ ก็ไม่น่าจะทำกันอย่างนี้เนาะ ถ้ามาทำให้คนด่าน่ะ หนูก็งงอยู่ พวกหนูก็ทำแต่สิ่งที่ดี ช่วยนู่นช่วยนี่ ไม่ได้คิดเงินอะไรเลย อยู่ก็บ่ได้เงินเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดซอยเฮ็ดอิหยัง กวาดอันนั้น พี่ชาติก็ไปจับ เฮ็ดอิหยังซอยนั่น บ่ได้เงินเด้อนั่น ไปซอย ซอยแบบว่าตั้งใจเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลซอยนะพี่น้อง บ่เคยได้เงินดอก ซอยอยู่นั่นได้หลายเดือน ก็ว่าไปอยู่หม่องนั้นพร้อมล่ะ ก็ไปซอย เพิ่นก็ว่าสัมภเวสี พวกสัมภเวสีมาตั๋ว เพิ่นว่าไฟไหม้ เพิ่นว่า เอาไปมาหนูก็งง มันไฟไหม้หม่องใด เดี๋ยวเบิ่งมันบ่ได้ไฟไหม้เลย มันมีแต่เสียงคนนั่งคุยกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก กินข้าวแล้วเขาก็สิออกมา ไปมา บัดนี้พอไปแก้ข่าว หนูก็เข้าใจว่าบักแตงนี่ไปแก้ข่าวให้ ไปนั่งแล้วก็ซุมสัมภเวสี อั่นพวกที่ว่าเฮ็ดให้หนูถูกด่านั่น ก็ถ่าย <coughs> ลง แต่ว่าบัดพอลาวเว้า ลาวบัดเว้าไปจั่งหนึ่งเด้ หนูก็นั่งฟัง เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เว้าปกตินะ หนูก็เบิ่งเพิ่นทันละออกเด้ แต่ว่าหนูก็เลยลองเชื่อเบิ่ง บัดนี้พอเพิ่นเว้าปึ๊บ อันนี้ก็เป็นในใจหนูเนาะ มันคา พอออกมาอยู่จั่งซี้แล้ว บ่ได้ไปตามเพิ่นแล้ว ก็เลยมานั่งเว้าว่า อ้าว แล้วเพิ่นมาพลิกใหม่ เพิ่นเว้าอยู่ในให้สัมภเวสีเบิ่งหลายๆ นั่น อันพวกอันนั้น ไอ้สัมภเวสีที่เขาถ่ายนั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะ อันที่เขาถ่ายนั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยเว้าให้เอฟซีอิหยังฟัง ออกสื่อออกหยัง เอฟซีที่ฟัง เพิ่นก็มาปีนใหม่เด้บัดนี้ เพิ่นก็มาปีนว่า เพิ่นก็มาปีนว่าบ่แม่นว่า อันเขาบอกว่าไฟไหม้ เพิ่นบอกว่าไม่รู้มีใครไปนั่งอยู่เถียงนา เพิ่นว่า ใช้คำว่าบ่รู้ แต่ส่ำนี้หนูเลยคิดแล้ว เอ้า ลาวคือพลิก พอลาวเว้านำพวกหนู เพิ่นบอกว่า เขาบอกว่าไฟไหม้ เพิ่นเลยพากันแล่นไป เพราะเพิ่นบ่เห็นพวกหนูอยู่แล้ว อยู่จุดนั้น เพราะพวกหนูเป็นคนที่ว่ามักไปนั่งเถียงนาหม่องพุ้น เพราะเพิ่นจะรู้ พี่ชาตินั่งมักข้ามไปจักตอกแล้วไปนอนเล่นอยู่เถียงนาหม่องนั้น เพิ่นสิรู้ดีเลย เพราะเพิ่นสิมาเฮ็ด มันอยู่ติดกันเลยค่ะ กับหม่องอันแม่ตะเคียน เพิ่นสิมาเฮ็ดหยังก็แก๊กแล้วเพิ่นสิถามหา หนูก็สิไปเอิ้นมาซอยค่ะ เอิ้นพี่ชาตินี่มาซอยนี่ พ่อใหญ่บักแตงนี่ สิมาซอยเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ประจำ นั่นล่ะ เพิ่นก็มาปีน หนูเลยเกิดคำถามตั้งแต่นั้นตอนนั้นมาเลยว่า โอ้ ว่าได้แท้ ตะกิดใจเลย ตั้งแต่นั้นคิดแล้ว คิดในใจแล้วว่า เป็นคนที่แบบจั่งซี้เลยค่ะ แต่ว่าเบิ่งข้างหน้าน่ะเบิ่งบ่ออก เบิ่งจั่งใดก็เบิ่งบ่ออก เบิ่งใดก็ปกติ เบิ่งคือจั่งดีๆ นี่ล่ะบักแตงนี่ เบิ่งใดก็เบิ่งบ่ออก บาดนี้ไปมาจู่ๆ ก็ไห้ ไห้ขึ้น หนูก็เลยงง เอ้า มันบ่แม่นเรื่องของเพิ่น พวกหนูถูกด่าแล้วเพิ่นเป็นหยังคือไห้ หนูก็เลยมาคิด แปลก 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 แต่ว่าก็บ่ปากอีกล่ะพี่น้องค่ะ คิดเอาเองโลด ก็เลยมาคิดว่าสงสัย เป็นอิหยังคือไห้ เลยตกใจ หนูก็บ่ทันเนาะ หนูก็เข้าใจว่า โอ้ สงสารตัวหนูบ่ถูกด่า ว่าจั่งซี้เนาะ ก็เรื่องราวมันเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องค่ะ ก็เลยอยากเว้าเท้าความให้ฟังเนาะ ว่าพวกหนูไปอยู่นั่นก็บ่รู้เรื่อง ไปมาก็ถูกด่า บาดนี้ถูกด่าก็เป็นข่าวมา บาดทีนี้ก็พอหนูเริ่มให้ผู้นั้นผู้นี้ เอฟซีผู้นั้นผู้นี้เขามาด่าหนู เจ้เปิ้ลสายฮานี่ก็ดังเลยพี่น้องค่ะ ดังในทางที่เสียค่ะ เสีย ไปมาย่างไปใกล้ลุง โอ้น ย่างไปใกล้อันพ่อใหญ่แตง ย่างไปใกล้พ่อใหญ่บักแตงนี่ก็บ่ได้ หนูก็เลยได้เปิดเฮ็ดช่องยูทูบเจ้าของ เอฟซีส่งเงินมาให้มาซื้อน้ำให้ 50 แพ็ค เอาไปให้ แล้วก็เงินอีก 4,000 ให้ขึ้นเฮือน ขึ้นเฮือนใหม่ บัดนี้บักแตงรับ รับแล้วเพิ่นก็เฮ็ดในลักษณะว่าเพิ่นก็ดีอยู่นั่นล่ะ คือเฮาก็เบิ่งเนาะ มันเป็นคล้ายๆ ว่าคนผู้นี้ลึกๆ จั่งสิเห็น คันบ่ลึกนี่บ่เห็นค่ะ บัดนี้พอเพิ่น หนูก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ฮู้จักบอกจักสอนอันบักอึแหน่น่ะนะ เป็นหยังคือเป็นมารยาทจั่งซี้ ในคลิปก็มีเด้อค่ะ คลิปหนูนั่น เข้าไปเบิ่งในช่องเจ้เปิ้ลสายฮานั่น สิเป็นไลฟ์สดช่องนี้ล่ะค่ะ ก็สิเดเงินไปให้ หน้าบูดมาอยู่อยู่ อะไร อะไร บักแตงก็ว่า เขาเอาเงินมาช่วยนี่ ขึ้นบ้านใหม่นี่ เอฟซีต่างประเทศนี่ เพิ่นว่า บักอึก็ย่างหน้าบูดมาอยู่มาอยู่มา เฮ้ย บ่อยากย่างมาดอก ไปมาบักแตงก็เลยฮ้องใส่จักหน่อย มา มา นี่ลงซื่อแล้ว นี่ลงซื่อแล้ว เพิ่นว่า บัดนี้ บักอึย่างมา ย่างมา จับเอาเงิน ฟึบ เงินอะไรนี่ แล้วก็ย่างเข้าไปในเฮือนเลย ขอบคุณสักคำบ่มี เพราะว่าเจ้เปิ้ลสายฮานี่ก็มีช่องนะคะเด้อ เอฟซีผู้เพิ่นส่งเงินมาผ่านหนูเนี่ย หนูเอาเงินมาให้ เพิ่นก็อยากได้คำขอบคุณ บ่มีสักคำเลยค่ะ บักอึนี่นิสัยเสียพี่น้องค่ะ บ่อยากสิเว้าพื้น อีหยังที่แย่ๆ มากๆ เลยหนูเห็นนั่น หนูย่างใกล้นี่ก็หึงพี่น้องค่ะ เบิ่งออกเลย ย่างใกล้นี่ก็สิ ตานี่ขวางใส่แล้วค่ะ โอ้ย หึงหนูพี่น้องค่ะ หนูก็งึดหลายเนาะ หนูก็บ่ได้แต่งตัวจั่งซี้ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้หนูก็มีความรู้สึกว่า หนูก็อยากสวยแน่เนาะ ปีใหม่ก็อยากสวย อยากหยังก็ปล่อยผมมันอุ่น <laughs> ปล่อยผมมันอุ่น คันเว้าพื้นอันนั้นยายบักอึนี่ หนูบ่อยากสิเว้า เพราะว่าหนูอยู่นั่น ส่ำเป็นคนอยู่นั่นเลยค่ะ หนูนี่เห็นคันย่างมานี่ ย่าง โอ้ย เว้าแล้วก็ยายบาปเด้อ สาธุ ย่างหลังค่อมๆ แนวก็สิมั่นใจ ย่างมานี่ ผู้นั้นก็ฮ้องใส่เพิ่น เพิ่นเริ่มมีหน้ามีตา ผู้นี้ก็ฮ้องใส่เพิ่น เฮาก็ได้ฮ้องใส่เพิ่นคือกันค่ะ บัดแต่ว่าคำเว้าของเพิ่นแต่ละคำนี่ เมื่อยเชือดเฉือนใจแท้เด้อค่ะเด้อค่ะ เฮาหดต้นไม้ยามมื้อเช้าจั่งซี้ บ่ตื่นจักเทื่อค่ะ แต่เช้านั่นบ่เห็นดอกว่าเจ้เปิ้ลสายฮาเฮ็ดอีหยัง มีแต่บักแตงอะนะสิฮู้สิเห็นค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยไปย่องดอก เพิ่นก็ย้านบักอึเครียดนั่นล่ะ บัดทีนี้ บัดนี้โดนๆ เทื่อเพิ่นมาเด้ บัดนี้เอฟซีเพิ่นอยากเห็น อยากเห็นว่าไปฮอดไสแล้ว เฮ็ดโครงหลังคอกหลังคา เฮ็ดหยังไปฮอดไสแล้ว บัดนี้เพิ่นเห็นเฮาตักน้ำขึ้นมา ตักอยู่ซุมื้อ เพิ่นบ่รู้ เพิ่นเห็นเฮาตักน้ำขึ้นมา บาดสิเว้าตั้งกล้องอยู่ บอกสัมภเวสี สต็อป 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 เพิ่นว่า บอกสัมภเวสี สต็อป สต็อป สร้างภาพ เพิ่นว่า เว้าฮ้องให้เฮาได้ยินนั่นแหม บักอึก็บ่บอกบ่สอนเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินว่าเมียเจ้าของเว้าจั่งซั้น ได้ยินว่านั่น บักแตงก็บ่บอกบ่สอนบักอึ ได้ยินเมียเจ้าของเว้าจั่งซั้น ก็เฉยๆ ซื่อๆ เด้ คล้ายๆ ว่า ก็ซื่อๆ เฉยๆ เนาะ ก็สิแพงหลาย นั่นล่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเหลิงพี่น้อง เหลิง กลายเป็นว่าเหลิง บัดนี้บักอึก็เลยบ่มีมารยาทเลย บัดนี้ก็เลยเหลิงอยู่จั่งซั้นล่ะ หน้าหยอๆ หยิกๆ หลังก้อมๆ ย่างงอกๆ แงกๆ โอ้ย มีแต่คนมีแต่หุ่ม สัมภเวสีก็ถือของให้ ถือของให้ เพิ่นก็ปานคุณนายบัดทีนี้ ค่ะ เอฟซีมาแต่ไกลๆ เมื่อยๆ มานั่งอยู่ หนูก็ได้แล่นหาน้ำหาหยังมาให้กินเนาะ บางเทื่อลาวบ่อยู่ค่ะ ลิโตน บ่หูตาสว่างนะ ตอนนั้นก็งมมืด บ่ว่าแต่เขาหนูคือกัน <laughs> มาที่นี่ก็เลยอึดอัด เขาเฮ็ดให้หนูถืกด่า คิดมองสอดออกเบิดแล้ว ทะลุออกเบิดแล้ว ก็เลยออกมาแสแหน่จักหน่อยค่ะ ออกมาแสเว้าพื้นแหน่ เว้าพื้นนางพร้อม เว้าพื้นนางนำ คันเขี้ยวนางหั่นล่ะ เอาแผ่นทองไปให้ เอาไปให้ซุมสัมภเวสีเขาก็ไปใส่ สัมภเวสีนี่ก็คือซุมนั่นถือนี่พี่น้องค่ะ ถือจั่งซี้ล่ะ บ่ค่อยถืกกับหนูปานใดดอก คันเห็นหนูนี่สิมักจับเลย มาอีกแล้ว มาใกล้บักแตงอีกแล้ว มาอีกแล้ว ย่างไปทางนี้ก็มาใกล้อีกแล้ว <laughs> ว้าย หนูก็งึดหลาย บ่ได้แท้เพิ่นบ่รู้ว่าพ่อใหญ่ชาติเป็นสามีหนู เพราะว่าพ่อใหญ่ชาติบ่ค่อยย่างนำก้นหนู เพิ่นสิขายของ หนูก็สิย่างมาหาถ่ายนั่นถ่ายนี่ เพิ่นสิบ่ค่อยฮู้กันนะ เพราะว่าพ่อใหญ่ชาติก็สิบ่ค่อยเปิดตัวปานใดเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เลยฮ้องบักแตงมาใส่ บักแตงน่ะก็เว้าจั่งใดก็เฮาเบิ่งภาพข้างนอกก็ดีเบิดนั่นล่ะ ก็ลึงกัน เพิ่นก็เอาแผ่นทองมาอธิษฐาน เพิ่นก็เอาลงใส่หลุมหน้าเฮือนเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดโค้งออกมาหน้าเฮือนเพิ่น ส่วนบักอึ บักอึนั่นฮ้องมา จับแผ่นทอง บัดสิเว้า ใส่ของลงของไหมนี่ เพิ่นว่า เว้าแล้วๆ บ่ใส่พี่น้อง ย่างเข้าไปในเฮือน แผ่นทองมันก็มีอยู่แล้ว มันก็ใส่อยู่แล้วที่บ้านเนี่ย ลงตั้งแต่แรกแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องใส่ เพิ่นย้านใส่ของพี่น้อง ย้านที่เพิ่นใส่หาอธิษฐานใส่ของลงไปในนั้น ย้านอันผัวเพิ่นฮักเพิ่นหลงเฮา พี่น้องเอ้ย หนูก็งึดหลาย คิดจั่งใดมันก็เห็นบ่ สุดท้ายเห็นนี่บ่ ไปเอาอยู่บ่ มันสิเอาค่ะ เอาเฮ็ดอิหยัง เดี๋ยวนี้ <laughs> มีชีวิตสดชื่นสบายจะตายค่ะ นอนอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ข้าวก็มีกินพี่น้องค่ะ ข้าวก็เกี่ยวใส่เล้าไว้แล้ว โควิดมาก็มาลี้นำป่านำเขา หาหนูหาใส่ปลาใส่บ่วงไปก็ได้อยู่ได้กินอยู่เด้อพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ คันแม่นบ่มีนี่แฮ่งชีวิตสิดีหลายล่ะ ก็ย้อนว่าแม่ก็ภูมิใจอยู่ แม่ป่วยเป็นมะเร็ง ก็ไปกู้จั่งซั้นล่ะ ก็เลยได้ไปพุ้นล่ะ ไปบ้านบักแตงบักอึ สาเหตุที่ได้ไปพุ้นล่ะ ย้อนเป็นหนี้ <laughs> ก็บ่หลายดอกค่ะ 4-5 หมื่นนี่ล่ะ ก็สู้ไปเนี่ยแต่ละเดือนเนาะพี่น้อง ก็มาเว้าให้ฟัง คันแข้วค่ะ คันแข้วบักอึ อยากสิเว้า นิสัยนี่ ไม่มีมารยาท ตื่นก็ไม่ตื่นพี่น้องเอ้ย เช้ามากูหัวมุดอยู่นั่นล่ะ หัวเสียบอยู่จั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง ไปยามใดนี่บ่เห็นดอกค่ะ บ่ตื่นจักเทื่อ เวียกนำเฮือนนำซานก็บ่เฮ็ดพี่น้อง หนูก็ฮกอยู่ ฮก หนูก็ลุกขึ้นมา หนูก็กวาดอยู่พี่น้องค่ะ อยู่ติดถนน ลมมา ลาวก็ติดถนนอยู่ แต่ว่าถนนหนูมันเจริญกว่าอยู่เด้อ รถแล่นวืด สายอุดรวืดวาดวืดวาด รถบ้านก็แล่น รถบัสก็แล่นนะ รถสองแถวก็แล่นค่ะ ก็ฮกอยู่ แต่ว่ามันเป็นฮกสิ่งของก็สะอาดอยู่ มันก็ย้ายไป แต่ก็เพิ่นน่ะฮกมุ่นอุ้ยปุยพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดค่ะ บ่เฮ็ดอิหยัง ถ่าให้คนนั้นคนนี้มาปรนนิบัติ หนูก็เห็นผู้หนึ่งมา หนูก็งงอยู่ มาเมี้ยนให้เพิ่นเฮ็ดอิหยังค่ะ โอ้ย พุ้นพุ้นพุ้นอยู่เทิงพุ้น จักมาเมี้ยนอิหยังผู้บักงาม หนูก็เห็นมาเมี้ยน หนูก็ โอ้ย คนต่างกันเลยพี่น้องค่ะ ผู้หนึ่งบักงาม แต่ว่าฮู้จักเฮ็ดเวียก กวาดพื้น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ พาลูกน้องมาเฮ็ด หนูเห็นเบิดอยู่ในเหตุการณ์นั้น หนูบ่อยากเว้า บ่อยากแส หนูบ่ปาก หนูก็เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไป พี่น้องเอ้ย นางก็ได้ใจนอนบ่ตื่น เห็นเขาเฮ็ดให้ก็เซย เฮ็ดโตคือได้เป็นคนร่ำคนรวยนี่ มีคนมาปฏิบัติขัดสีพี่น้องค่ะ บ่อยากสิเว้าพื้น บ่ฮู้จักความพร้อม เอฟซีมานี่ต้องมายืนถ่า หนูมีคลิปเด้อ คลิปเจ้เปิ้ลสายฮาน่ะ เข้าไปเบิ่งในคลิปไลฟ์สดนั่น เขายืนถ่าอยู่หน้าประตู ปิดประตู ปิดประตู บ่ทันละพร้อมสิคุยเพิ่นว่า เอฟซีมาแต่ไกลมายืนถ่าสโลเซเลอยู่บัดนี้ หนูเลยงง ป๊าด ปานมาเฝ้าพระเจ้า ปานมาหาพระเจ้า ปานมาหาเทวดาพี่น้องค่ะ ประตูบ่เปิด ก็ยืนถ่าอยู่นั่นล่ะ หูตาตอนนั้นบ่ทันละสว่าง ก็เลยกลายเป็นแบบว่า นั่นล่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ ให้เบิ่งเอาโลด แสให้เห็น ยืนบ่ฮู้จักความ สิเอาน้ำมายื่นให้เอฟซีเขามาแต่ไกลๆก็บ่ เฮ็ดเซย นั่งอยู่เทิงโต๊ะเทิงหยังให้เขาไปนั่ง คุกเข่าลง เอานั่นเอานี่มาให้ โอ้ย หนูเบิ่งแล้วบ่คือพี่น้องเอ้ย ฝากแค่นี้เด้อ มาแฉ แฉไปทีละนิดทีละหน่อย เจ้เปิ้ลสายฮาก็ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาว้าวๆด้วยนะคะ อีกช่องหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้อง หนูก็ฮักเอฟซีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ฮักและคิดถึงก็แค่นี้ก่อนค่ะ แส แสจักหน่อยคันเขียว คันเขียว นางบักอือพี่น้อง บ๊ายบาย อยากฮู้อิหยังเข้ามาถามเจ้เปิ้ลสายฮาได้พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ